สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมหายไปนานอย่างเงี้ยฝีมือตกแน่นอนครับท่านผู้ชม อ่าเรียบร้อยครับ เฮ้ยเพื่อน ผมว่าผมน่าจะวิ่งได้ครับถ้าอย่างนั้นน่ะ อ่ะวิ่งได้จริงๆด้วยครับ
ภารกิจลุล่วง
ยิงลมไปขนาดนี้แล้วใครจะอยู่ต่อกันล่ะครับเพื่อนต้องหนีแล้วสิครับนาทีเนี่ย สวยพี่สวย พลิกพลิกมุมนี้เพื่อน โอ้โห
Fire in the hole!
มันจ้าซะเหลือเกิน
Fire in the hole!
ไม่มีใครกระโดดข้ามมาครับท่านผู้ชม ได้อยู่เว้ยอีกคิวเดียว พีคไหมเพื่อน
ภารกิจลุล่วง
Fire in the hole! Man down! Man down!
สไนเปอร์สายดันนะครับเพื่อนตัวทำเกมให้ทีมก่อนเลยครับ เสียงเท้าขวามือผมออกท่านผู้ชม เรียบร้อย ก่อนหน้านี้เองยิงผมเพื่อน โห
ภารกิจลุล่วง
ถ้าศัตรูเจ็บแล้วสไนเปอร์ก็ยิงนัดเดียวท่านผู้ชมผมก็อุ่นใจครับแค่เนี้ย อีกหนึ่งคิวมาครับท่านผู้ชม โอ้ เวลิกูดครับ เยี่ยมยอดกระเทียมดอง โอ้ เสียดายอะ ถ้าเกิดศัตรูเขาเปิดเสียงสักหน่อยนึงก็น่าจะดีครับ
In the hole. Enemy down. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole.
โอ้ แล้วไม่มีใครเล่นโมงให้ผมเหรอครับเนี่ย ดีนะที่หันออกไปยิงหัวเขาได้ครับ อ้าวเฮ้ย ได้ระเบิดฟรีเฉยเลย อ้าวติดแสงทีมครับ
Fire in the hole.
ขวามือไม่มีนะ ซ้ายกระโดดหรือเปล่าซ้าย ไอ้หนุ่มระวังซ้ายครับ นี่เขาแอบรูด้วยเหรอครับเนี่ย เรียบร้อยครับ สะพานเดินหนึ่งคนครับ สวยเลยเพื่อน
Double kill.
ปลดล็อกแล้วเว้ย ปลดล็อกคิวแล้วเว้ย ฮู้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Fire in the hole!
นี่ระเบิดฟรีผมกะจะไม่ออกเลยใช่ไหมครับเนี่ย เออ พูดปุ๊บก็มาปั๊บครับ
Fire in the hole!
อย่าอย่าอย่าคิดว่าเล็กแค่นั้นแล้วผมจะยิงไม่ได้นะครับเพื่อน ประมาทกันเกินไปหรือเปล่า เพื่อนเล่นสั้นนะ เดี๋ยวผมเล่นยาวให้เองครับเพื่อน
Headshot. Double kill.
โอ้โห
No! God, please, no! No! No!
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ่ะเสียงเท้าผมหลุดละ แต่เหมือนศัตรูเขาจะไม่ได้ยิน แน่เมื่อกี้ผมรู้นะเพื่อน ว่ายิงอยู่จุดเนี้ยโห ธรรมดาโลกไม่จำไงเพื่อน แต่ทำเป็นเล่นไปครับศัตรูเขายิงแม่นเหมือนกันนะเฮ้ย อ้าวไม่อยู่อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ข้างหน้าผม เอ็ม สองร้อย อย่าหันหลังให้ศัตรู เพราะว่าผมรออยู่ <laughs> สวัสดีแม่สาวน้อย <laughs> งงดีงงดี อุ้ย บ้าเอ้ย แล้วยิงหัวแม่นด้วยนะ เออฮือ บางทีผมก็รู้สึกสับสนกับตัวเองนะครับ ว่าแบบเฮ้ยนี่เราจะยิงลมได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยไม่เข้าใจท่านผู้ชม <laughs> เนียนป่ะเนียนป่ะผมเนียนป่ะเพื่อน โอ้โหเล่น M M M อะไรนะท่านผู้ชม เอ็ม แปดสิบสอง ป่ะเอ้ยเดี๋ยวหลังยิงผม ให้ตายเถอะ สายส้มเว้ยสายส้มเว้ย <laughs> ปล่อยเสียงอย่างนั้นเหรอฮะสหาย เอาดิตอนเนี้ยคือแบบ ผมเนียนๆได้ทั้งนั้นครับ เฮ้อ เฮ้ย บ้าแล้วไอ้โบ๊ทยิงอย่างนี้ลมเกือบทุกนัดครับท่านผู้ชม โอ้โห อือหือ อ้าว เกิดในพื้นที่ซะโล่งเลยนะครับเนี่ย แต่ก็ไม่ได้แย่ครับ นี่ ไปไหนแล้ววะเฮ้ยตายแล้วใช่ปะโอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าวตายหรือเปล่าอ๋อโอเคตายครับท่านผู้ชม นึกว่ายิงไม่ตายซะอีก รอเลยนะเพื่อน เออ ผมรอเองอยู่แล้วครับ เออ ผมอยู่นี่สหาย เราอยู่ตรงนี้เราสบายเลยว่ะเฮ้ย ผมได้ยินเสียงเท้าขวามือท่านผู้ชม ข้างหน้าผมมีครับ อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวพี่กระโดดยิงโชว์เองน้องๆ นี่เป็นไง นี่ นี่ โดนขึ้นมานี่ฮานะครับ ผมบอกไว้ก่อน เฮ้ย แล้วโดนด้วยไงประเด็น <laughs> เออ โอ้โห
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ